ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิพามาแกงผักขี้เหล็กกินตอนเที่ยง บ่แม่นเที่ยงดอกบ่ายแหน่แล้ว
แกงขี้เหล็ก
ดำนาขึ้นมาเมื่อยเมื่อยก็
กากหมู
มาแกงผักขี้เหล็ก กินพอเซามีแรงจักหน่อย พอได้เซาปวดเอว ใส่กากหมูเข้าไปจักหน่อย น้ำปลาแดก ผงชูรส ว่ามันคักอยู่ครับ ความแซ่บ ความนัวก็ได้ มาบัดนี้มากินนำกันครับบัด
อืมครับสุกแล้วบัดนี้เกียงผักขี้เหล็ก
ก็สิมีตุ๋นไข่เสริมมาหน่อยหนึ่ง
ตุนไข่ แนวมัก
แต่ว่าที่
อยากอะไรก็กินนั่นล่ะเพิ่นว่า
แซ่บกว่าหมู่ก็แม่นแกงผักขี้เหล็กนี่แหละครับ ส่ำนี้แหล้วครับ มาผู้ใดกินนำกันก็ได้ หวัดดีครับ